ไม่ต้องไปกังวลความเลวเก่าๆ พวกเราเนี่ยเคยทำเลวมาเยอะมาก พระศาสดาบอกเลยพวกเราเนี่ยเคยเกิดเป็นโจรฆ่าชาวบ้าน แล้วถูกเขานำไปฆ่าตัดคอ บ่อยไหม บ่อย เลือดที่ไหลออกจากคอเธอมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ คือน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่เนี่ยไม่ได้มากกว่าเลย ไม่ได้มากกว่าเลือดที่ไหลออกจากคอเธอ ที่เธอเนี่ยเคยเกิดเป็นโจรฆ่าชาวบ้าน ไม่รู้กี่รอบในสังสารวัฏเนี่ย โยมคิดดูกี่ล้านรอบอะเนี่ยโยมทำเลวมาเป็นโจรฆ่าชาวบ้านเนี่ยนะกี่ล้านรอบอาตมาถึงบอกว่าไม่ต้องไปกังวลความเลวในอดีต มรรคมีองค์แปดแก้ได้ อานาปานสติแก้ได้ สุตตะแก้ได้ วันนี้เรามีกำลังใจกันทุกคน เราจะเริ่มสตาร์ทใหม่ เราจะเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ถูกต้องในสิ่งที่ดี
Oh, I never had nobody and no road home. I wanna be somebody to someone. I just wanna be somebody to someone. Oh, I wanna be.